แต่งบ้านให้หรูด้วยเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นำเข้า สร้างบรรยากาศบ้านของคุณให้หรูมีรสนิยมด้วยเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นำเข้าที่คัดสรรมาอย่างดีจากแบรนด์ชั้นนำ โดยร้าน เจ็ดเจ็ดเจ็ดเฟอร์นิเจอร์มือสอง ครบทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องอาหาร และห้องทำงานส่วนตัว ที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ในการประมูลออนไลน์ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ห้องนอน อบอุ่น คลาสสิก มีระดับ เริ่มต้นด้วยเตียงนอนไม้ บุผ้ากำมะหยี่จากแบรนด์คาซาพาดิโนหรูหราในโทนคลาสสิก ในราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาท มือหนึ่งเกือบเกือบสองแสน บาทเลยนะครับ จับคู่กับฟูกนอนแบรนด์ high-end อย่างโอมาสให้สัมผัสนุ่มสบายในทุกค่ำคืน ก็เปิดราคาเพียง หมื่น บาท มือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะครับ ข้างเตียงก็ตกแต่งด้วยโต๊ะจากแบรนด์เบิร์นฮาร์ดเปิดราคาที่คู่ละ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ วางโคมไฟโป๊ะผ้าประติมากรรมม้า เสริมกลิ่นอายผู้ดี ในราคาเปิดที่คู่ละ ห้าพัน บาทเองครับ ที่ข้างเตียงวาง armchair ดีไซน์เฉียบ ราคาก็เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท เพิ่มจุดนั่งเล่นให้ห้องนอนแบบมีสไตล์ ห้องนั่งเล่น ผ่อนคลาย แต่ดูแพง เลือกโซฟาที่ผสมกลิ่นอายโมเดิร์นและคลาสสิก จับคู่กับโต๊ะกลางที่มีลูกเล่นและฟังก์ชัน ทั้งชุดนี้เริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน บาทครับ เสริมด้วยเก้าอี้โยกหนังแท้จากแบรนด์ Lazy Boy สามารถปรับนอนได้ นั่งสบาย แถมดูดีแบบ high-end มือหนึ่งราวๆ หกหมื่น บาทครับ แต่ที่นี่เริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ และโต๊ะตัวนี้จากแบรนด์เบิร์นฮาร์ดดีไซน์โมเดิร์นคลาสสิกเรียบหรูในทุกมุม เปิดราคาที่คู่ละ ห้าพัน บาท ปิดท้ายด้วยโคมไฟโป๊ะผ้าโทนวินเทจ คู่นี้ก็เปิดราคาเพียง หนึ่งพัน บาทครับนำไปเพิ่มความละมุนให้กับห้องรับแขกได้เป็นอย่างดี ห้องทำงาน สุขุม โต๊ะทำงานก็เลือกสไตล์ยุโรปจากแบรนด์ฮอกเกอร์เรียบง่ายแต่ดูน่าเกรงขามด้วยเฉดสีคลาสสิก ราคาเปิดเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นครับ จับคู่กับตู้ sideboard จากแบรนด์เบิร์นฮาร์ดที่ยกระดับบรรยากาศให้ดูหรู ลงตัวทั้งดีไซน์และการใช้งาน ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ห้องอาหารหรูหราแบบธรรมชาติ เลือกใช้โต๊ะทานอาหารท็อปหินอ่อน ทั้งชุดนี้ราคาเปิดที่ หมื่นห้าพัน บาท ลายธรรมชาติ ขาสีทอง จับคู่กับเก้าอี้เบาะผ้ากำมะหยี่ ดึงดุม ปักหมุดทั้งตัว ดูโดดเด่นและนั่งสบาย เสริมด้วยตู้ sideboard จากแบรนด์เบิร์นฮาร์ดลายไม้ธรรมชาติสีน้ำตาลเข้ม ดึงดูดทุกสายตา ราคาเปิดเบาๆที่ สองหมื่น บาทครับ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยโต๊ะคอนโซล มือจับทองเหลืองสุดคลาสสิกก็เริ่มต้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น หรือจะเลือกเป็นชุดโต๊ะบาร์สุดคลาสสิกงานนำเข้าจากแบรนด์เบิร์นฮาร์ดดีไซน์เรียบหรูแต่ดูแพง ราคามือหนึ่งมีเป็นแสนนะครับ แต่ร้านของเราเปิดราคาเพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อยากมีบ้านแบบนี้ง่ายมาก เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ at furniture เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วมาร่วมสนุกกันกับการประมูลเฟอร์นิเจอร์งานนำเข้า บ้านจะหรูแค่ไหนอยู่ที่คุณเลือกกับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเฟอร์นิเจอร์มือสองเฟอร์นิเจอร์งานนำเข้าในราคาที่จับต้องได้